สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับโก้อีสานพาแดกมาแล้วครับผม คือเก่าพี่น้องครับผมพอดีมื้อคืนฝนตกพี่น้อง ฝนตกบัดนี้ได้ยินเสียงอึ่งก็เลยลองไปไต่อึ่งเบิ่งได้พี่น้องมื้อนี้มีเมนูมาฝากตอนพี่ตอนน้องนี่พี่น้องต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่งต้มอึ่งเป็นอึ่งลายพี่น้องอึ่งลายอึ่งลายอึ่งยางล่ะบ้านน้องเอิ้นอึ่งยางมีไข่พร้อมนี่พี่น้องนี่แต่ว่าได้กบมาน้ำตัวหนึงพี่น้องนะยกให้พี่น้องมึงได้กบตัวหนึงกับอึ่งนี่เป็นอึ่งลายพี่น้องได้ประมาณ 7-8 ขีดถึงโลนึงนี่แหละพี่น้องอึ่งหมู่นี้มันกี่ห้องอึ่งอึ่งอึ่งพี่น้องหมู่นี้มันห้องแบบนี้ เป็นอึ่งลายพี่น้องข้าวเหนียวพี่น้องมามาบ่ไรฮะหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วเสียงห้องนี่โอ้เห็นว่าขับทงพี่น้องแต่ว่าไปใกล้ๆดอกจังไหนเขามีซีรีส์บ่เนี่ยมันมุดน้ำหาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยตัวสิได้บ่อยากเว้าเลยเมื่อคืนนี่มามาแซ่บๆกันครับโอ้น้ำสดน้ำลองคอยบาดกันโอ้คักเลยพี่น้องแซ่บๆฮะตัวนี้ละก้อนนี่เป็นเรื่องไรพี่น้องเรื่องยางบ้านเฮานี่แหละกระดูกมันพลอยเรื่องมูนี่ลองเบิ่งว่ามันสิพลอยบ่มาพี่น้องมาแซ่บๆครับคักเลยพี่น้องมาใส่ลูกโดดจังเลยก่อนกระดูกไฟดีพี่น้องยำได้เบิดเลยจับจับได้ตัวไข่อยู่ประมาณ5-6 ตัวพี่น้องมันดีพี่น้องยิงไข่เขาท้าเขาท้าโอ้ผักเลยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันมาอึ้งอึ้งอึ้งแซ่บพี่น้องกระดูกไฟดีไม่อยากพากเลย แจ่วฟ้าผ่าพี่น้อง คุยแจ่วฟ้าผ่าแบบนั้น พอดีได้กบมานำตัวพี่น้องก็เลยต้มใส่กันมึง กบกับตัวใหญ่เติบอยู่ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะพี่น้อง เบิ่งไข่มันพี่น้อง ไข่อึ่งมาได้อ่ะ เต็มท้องหมูกุกเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย มันขนาดพี่น้อง กระดูกกระไพ คัก หาพี่น้องมา แจ๋วพี่น้อง บ่อยากพากเลยมัน โอ้ย จักสิร้องเพลงหยังล่ะ สมอยู่ดอก ไปไต่เมื่อคืนนี่ แซ่บแล้วพี่น้อง อึ่งหมู่เนี่ย <coughs> เสียงฮ้องมันนี่ ฮ้องอึ่ง เอิง เอิง สิล่ะ เนี่ย อึ่งยางหมู่เนี่ย แต่ว่าอึ่งหมู่หนึ่งมันสิฮ้องอีกจั่งหนึ่งเนี่ย อึ่งเข้า คันอึ่งเข้ามันฮ้องออก ออก ออก คักหลายพี่น้องเอ้ย มา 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 แซ่บๆ นำกัน ตัวนี้ขาหายพี่น้อง ตัวนี้บ่ไข่ดอก แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า กินได้เบิดพี่น้อง กระดูกยำมาได้เบิดเลย กระดูกมันพอดีนะ ตัวใดกินบ่ได้เขาก็คายออกนั่นล่ะ ตัวหันกับตัวมันใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่แน่อยู่ ก็เลยคายออก ครับพี่น้อง แซ่บอยู่ เอาลองกบเบิ่งนี่ ขาตัวมันพี่น้อง เอ้ย เปื่อยดีขนาดพี่น้อง ได้กบตัวหนึ่ง เกี่ย ต้นกระเทียมพี่น้อง แต่ว่ากบนี่กระดูกใหญ่พี่น้องต้องคายออกเลยบ่คายออกบ่ได้ ขาตัวมันพี่น้อง เอามื้อนี้อึ่ง มื้อวานมื้อก่อนอึ่งช็อตมื้อนี้อึ่งช็อตมีกบช็อตนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ขออนุญาตกัดขาตัวเลยพี่น้องนี่ ตรงนี้ จังซี่เลยบ่อยากพากแซ่บ คักหลายพี่น้องเลย แซ่บแซ่บ หมูน้ำขวดจังไงกัน เจ้าครับ แซ่บหลายพี่น้องครับ แต่ว่า มีพี่น้องบางคนเดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นทักมานะว่า คือหน้าขาวแท้เพิ่นว่า ก็คือจังซี่พี่น้อง คันมื้อใดหน้าบ่ขาวมันกินข้าวบ่แซ่บเลยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ คันมื้อใดหน้าขาวพี่น้องบ่อยากพากเลย ว่ากินข้าวเลยพี่น้องโอ้ยคือเห็นนี่แหละบ่อยากบ่หลายใจห้างพี่น้องนี่ลืมไข่พี่น้องนี่เต็มท้องมุกๆเลย คันหน้าขาวเนี่ยปั๊บนี่พี่น้องเนี่ย มันเป็นจังซี่พี่น้อง คักหลายพี่น้องเอ้ยมามามา แซ่บพี่น้องแซ่บ ให้ว่ามันหน่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย บอกน้องหัวมันนะพี่น้องเอ้ย ผมเป็นคนมักหน้าขาวด้วยพี่น้องมักทาแป้งทาหยังเหมือนกัน คันได้ทาเนี่ยปั๊บเนี่ย กินข้าวแซ่บ ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขามอ่อนใส่หอมบัว ใส่ข่าตะไคร้พี่น้องซอยดีๆยังไง มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ตัวนี้บ่ไข่ดอกพี่น้อง แต่ว่าแซ่บมัน มีตับมีมันมันพร้อมในท้อง ตัวนี้อยากกระดูกใหญ่อยู่เลยพี่น้องตัวใหญ่ ยังไม่ได้คายออกตัว บ่มันมาสิอื่นตุ้มตีตุ้มหาได้ว่ากระดูกอ่อนกระดูกอ่อนอื่นอย่างเดียวว่าได้เด้พี่น้อง ต้องเช็คเบิ่งพร้อมกันเพราะอื่นในก็อื่นนะ พี่น้อง คักเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกบก่อน กบกับเปื่อยดีดีพี่น้อง บ่ได้เอาหนังออกเลยพี่น้องนี่ นำหมดเลยจับหนังมัน คักเลยพี่น้องเอ้ย คุยกันบ่ายมันเจ้าฟ้าพาพี่น้อง เอาอึ่งใส่ตัวกัน คักพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมามามา ใบบักขามอ่อนพี่น้องป้องวัวรั่วอยู่ป้องวัวรั่วถือผลไหมนะ เข้ากันครับพี่น้องกับต้มอึ่งต้มกบเนี่ย แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บครับ แซ่บๆน้องกัน ต้มอึ่งต้มอึ่ง คักเลย บ่อยากพักบ่อยากพัก กบนี่กระดูกมันใหญ่อยู่พี่น้องก็ต้องเอาออกบ่ออกว่าได้เด้นี่ ขาตัวมันพี่น้องหมกขาตัวมันเนี่ยโอ้ยบ่อยากพากเลยพี่น้อง เจ้าเจ้าพี่น้อง ลูกโดดพี่น้องลูกโดด หลับตามือๆพี่น้อง ก็สิว่ายังไงเนาะมันจับเดี๋ยว ตัวนี้พี่น้องไม่อยากพลาดแล้ว มึงไข่พี่น้องไข่เต็มท้องมึงกุกเลย แต่ว่าอึ่งมันสิออก มันหลายฝนตกหลายเที่ยแล้วพี่น้อง มันจะได้กินเงี้ยกินหยังแล้วนะก็เลยแบะท้องมันนะ เอาตะไคร้กับตับมันไว้ เอากระเพาะเอาหยังมันดอก มาพี่น้องมา ให้ว่าไข่มันเนี่ยพี่น้อง ยำเข้าไปให้ว่ามันโอ้ย แซ่บไปดีพี่น้อง ถ้าแซ่บบ่แซ่บก็คือเห็ดนี่แหละ ได้หลายตัวเยอะพี่น้อง ตัวนี้กับไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้องกุกเลย เอา นี่ห้อยหน่อย จัดระเบียบจังหน่อยกัน บักนาวแซงนะก่อน ครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ กระดูกขามันพี่น้อง เอาออก มันแข็งหมด กินผักก่อนกินนั่นเรื่องไหน พี่น้อง กระดูกอึ่งกระดูกอึ่ง ตับเครื่องในมันอยู่นี่เป็นพี่น้องกบอันนี้กบด้วยเนี่ย มีไข่อยู่หน่อยนึงพี่น้อง มา แซ่บๆเหมือนกันครับ บ่อยากพากเลยพี่น้องเลย แซ่บครับ ไข่กบกับไข่อึ่งนี่พี่น้องลักษณะไข่เคียงกันเลย มันคือกัน อันนี้เป็นสันหลังมันพี่น้องสันหลังกบไปเลย มันคักเลยไข่มันหอม ไข่กบพี่น้อง บ่อยากผักเลยเสียผัก ตัวนี้ผมมีไข่โอบีมีอยู่หน่อยนึงพี่น้อง ติดขาติดแขนมันอยู่ โอ้แสบพี่น้องมา โอ้ขาหลุดขาหลุด กระดูกไฟเยอะตัวนี้ โอ้ย มันเปื่อยดีพี่น้องขาเลยหลุด มาพี่น้องมาจับกันครับ ขออภัยพี่น้อง กระดูกอึ้งไงบดว่าหัน ไปตำหมูคอแล้วหันขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ใบบักขามอ่อนกับ หอมบัวพี่น้องหัวหอม ตัวนี้มันแข็งกับไข่ออกแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ว่าใหญ่ไปเลยหรอกพี่น้อง จะเป็นอึ่งผูว่าตัวนี้ เอา คุยยี่บาทมั้งนะมันเป็นไรนะ อ๋อแซมกันพี่น้อง ทำเจ้ากันยังไง ผักไหลพี่น้องเอ้ยบ่อยากผักเลย หมายว่าตัวละคำตัวละคำเลยอึง ตามระเบียบมั้งเลย แต่ว่ากระดูกกระ มองแข็งกับแข็งนี่แม่งตัวบ่แข็งกับบ่แข็งยำได้คือกันแต่ว่าตัวแข็งเขาก็คายออก หาพี่น้องมา ครับพี่น้อง เบื่อมากเลยมัน กินดื้อหลายบ่กินผัก ยังไม่ได้ห้องให้ผักกินกัน ตัวไข่เดี๋ยวอยู่พี่น้องตัวนึง เต็มท้องไว้ไข่ คุยไปปากกามอนเนี่ยบากกับพี่น้องนะแซ่บๆกันครับ ขอโทษขอไปหลายๆจังไว้พี่น้องเด้อ น่าจะสดน้ำดังจังไว้นะขันสดบ่ดังมันบ่แซ่บนะพี่น้อง ขันสดแบบเนี้ยแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ เนาะ บ่อยากพากเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บคักซะ มันครับพี่น้องเอ้ยเบื่อผักอึ่งไข่ มันนี่ดิ รอของดีๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ประมาณ4ตัวพี่น้อง พอดีคำเลยตัวละคำตัวละคำ เดี๋ยว คุยใบบักขามอนได้ไหมกันเสียดายมัน มาพี่น้องมา แซ่บพี่น้องแซ่บ ลองเด้อพี่น้องเด้อ อึ่งยาง อึ่งยาง อึ่งลายบ้านเฮานี่ล่ะ ตัวมันเป็นแบบนี้ กระดูกไฟดีอยู่ พอแล้ว อิ่มแล้ว เอาอีกตัวก่อน มาแล้วก็ได้ เหลืออยู่สามสี่ตัวพี่น้อง แต่กินตัวนี้เหลืออยู่สามตัว บ่เบิดดอก มันหลายโพด อึ่งโล ประมาณโลน่ะ อึ่ง แซ่บพี่น้อง แซ่บ เอา อึ่งช็อต อึ่งช็อต เดี๋ยวไปก่อนพี่น้อง สามตัว เดี๋ยวไว้สามตัว กินเบิดบ่ได้เด้ กินเบิดยากเลยเด้บัดเนี่ย ผู้ลางคนน่ะ คันเฮากินเบิดปั๊บก็ว่าบ่จ่งไว้ให้แน่ จั่งซั้นจั่งซี้แน่ มันสิยากพี่น้อง จ่งไว้เขาจักหน่อยก่อน ผู้เพิ่นบ่ได้มากินนำนะ เอา ซดน้ำไปก่อน จ่งไว้สามตัว ฮะ ถือว่าเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ลองมื้อเลยพี่น้องเด้อ ต้มอึ่งยาง อึ่งยาง อึ่งลาย ที่มันฮ้องเอิง เอิง เอิง นั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ อึ่งหมู่นี่แหละ คันอึ่งพอมันสิฮ้องออก ออก ครับผม บ่เว้าหลายอย่างพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ถือว่าเรียบร้อย ต้มอึ่งใส่กบตัวหนึ่งกับใบบักขามอ่อนพี่น้อง โอ้ บ่อยากพลาด แซ่บเข้ากันครับ ครับ มักก็ได้ ถืกใจก็แชร์ให้โก้อีสานพาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ขออนุญาตซดน้ำจักบาดได้พี่น้อง เอา บ่เว้าหลายอย่างพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เดินทางไปไสมาไสเด้อพี่น้องเด้อ ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ ค้าขายร่ำรวยพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมา หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่เว้าหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ